ดอกทรงนูนนะคะ เป็นลายสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็มีกลีบอยู่ด้านบนสองชั้นนะคะ เราจะถักด้วยด้ายถักซัมเมอร์เบอร์ยี่สิบ แล้วก็เข็ม หนึ่งจุดห้า มิล เริ่มจากทำโซ่นะคะเจ็ด เพื่อนำโซ่เจ็ดนี้เป็นห่วงนะคะ พอครบแล้วเราก็ปิดค่ะ ปิดให้กลายเป็นห่วงแบบนี้นะคะ หลังจากปิดเสร็จแล้วก็ โครเชต์ล็อกหนึ่งครั้งค่ะ แล้วในห่วงนั้นเราจะทำ โครเชต์สิบหกหลักนะคะ ถักโครเชต์สิบหกหลักนะคะ ครบแล้วได้แบบนี้ค่ะ เราก็จะปิดแถวนะคะ อันนี้ถือเป็นแถวที่หนึ่งนะคะ แถวที่หนึ่งแล้วเราก็จะเริ่มแถวที่สองต่อไปนะคะ ด้วยการถักโซ่สี่ค่ะ โซ่สี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็ เว้นช่องไว้หนึ่งช่องด้านล่างค่ะ แล้วก็ทำโครเชต์หนึ่ง เราจะทำอย่างนี้จนครบนะคะ อันนี้ก็โซ่สี่ที่สองนะคะ แล้วโครเชต์หนึ่งเว้นข้างล่างหนึ่งช่อง ถักสลับนะคะ ให้ครบแถวนะคะ อันนี้เป็นแถวที่สองค่ะ หลังจากถักครบแถวแล้วนะคะ เราก็จะได้เป็นแบบนี้ค่ะ เหมือนกับเป็นกลีบเล็กๆนะคะ ทั้งหมดแปดกลีบนะคะ เราก็ปิดแถวนะคะ ตรงจุดเริ่มต้นเลยค่ะ ซี ปิดไปเลยนะคะ ปิดดึงแน่นเสร็จแล้วเราก็เลื่อนห่วงหนึ่งห่วงค่ะ อันนี้เป็นการเลื่อนห่วงนะคะ หนึ่งห่วงแล้วทำโซ่สองค่ะ พอหลังจากนั้น เราก็จะทำพันหนึ่งครั้งเจ็ดหลักในช่องนี้นะคะ ช่องโซ่สี่อันนี้นะคะ เจ็ดหลัก รวมจากโซ่สามที่เมื่อกี้เราทำล็อกหนึ่งครั้ง แล้วก็โซ่สองก็เท่ากับโซ่สามนะคะ เป็นหลักแรก แล้วก็พันหนึ่งครั้งอีกเจ็ด เราจะได้ทั้งหมดเป็นแปดหลักค่ะ ได้แบบนี้นะคะ แปดหลัก ตอนนี้กลีบเนี่ยมันจะเป็นสองชั้นนะคะ อันนี้เป็นชั้นที่หนึ่ง เราจะทำชั้นที่สองโดยการโซ่สามนะคะ เสร็จแล้วพลิกงานค่ะ พลิกงานแล้วเราก็ถัก อีกเก้าหลักนะคะ โดยที่หลักแรกเราถักสองค่ะ เป็น V นะคะ พันหนึ่งครั้งสองหลักในช่องเดียวกัน นะคะ หลักสอง ก็พันหนึ่งครั้ง สองถึงหกนะคะ เราพันหนึ่งครั้งหนึ่งหลักค่ะ มาดูนะคะ พอถึงหลักสุดท้ายนะคะ หลักสุดท้ายที่เป็นหลักที่ แปด นะคะ เราก็ทำ V นะคะ เราจะได้ทั้งหมดเป็นสิบหลักค่ะ ลองเช็คนะคะ เช็คนะคะ ได้สิบหลักไหม ได้สิบหลักแล้วก็คือเสร็จนะคะ กลีบสองชั้นของเราเสร็จแล้ว เราก็โซ่สามค่ะ แล้วเราก็พลิกงานนะคะ เราจะเก็บ เพื่อให้กลีบนี้เขาเอียงไปอีกด้านหนึ่งนะคะ ปัดไปทางด้านหลังนะคะ บิดไปทางด้านหลัง แล้วก็ไปปิด ซี ที่จุดเริ่มต้นของกลีบค่ะ ตรงชั้นแรกของเขานะคะ ชั้นแรกของกลีบนะ เพราะเขามีสองกลีบ เสร็จแล้วข้อทอค่ะ โครเชต์หนึ่งครั้งนะคะ เพื่อล็อกนะ แล้วก็เริ่มโซ่สาม เราจะเริ่มถักกลีบที่สองกันนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ก็คือ พันหนึ่งครั้งเจ็ดหลัก อันนี้เราถักชั้นแรกอยู่นะคะ ชั้นแรกของกลีบที่สองนะคะ พันหนึ่งครั้งเจ็ดหลักก็เป็นแปดหลักทั้งที่เราโซ่ครั้งแรกนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็โซ่สามนะคะ แล้วก็พลิกงานค่ะ พลิกงานเพื่อถักพอหนึ่งคออีกเก้าหลักนะคะ โดยที่หลักแรกเลยเนี่ยเราใช้เป็น V นะคะ คือพันหนึ่งครั้งสองหลัก หรือพอหนึ่งคอสองหลักนะคะ และแต่ละหลัก เอ่อ แต่ละช่องต่อไปก็จะเป็นพันหนึ่งครั้งหนึ่งหลักค่ะ จนถึงหลักสุดท้ายของเรานะคะ เราก็จะทำพันหนึ่งครั้งสองหลัก หรือเป็นตัว V เหมือนเดิมนะคะ จะได้ทั้งหมดเป็นสิบหลักนะคะ เพื่อเป็นกลีบที่สอง เป็นชั้นบนของกลีบที่สองนะคะ ถักไปเรื่อยๆนะคะ อันนี้เป็นหลักสุดท้ายแล้วค่ะ เราได้ V แล้วนะคะ แบบนี้นะ เราได้สองชั้นแล้วเราก็โซ่สามแล้วก็เหมือนเดิมค่ะ โซ่สามเราก็จะบิดกลีบนะคะ ให้ไปอยู่ด้านหลังนะคะ โซ่สามของเราก็จะเอี้ยวไปแล้วก็ไปปิด C ที่ด้านหลัง ตรงจุดเริ่มต้นของการถักกลีบที่สองนะคะ เราก็จะเหลืออีกหกกลีบนะคะ เพราะเรามีทั้งหมดแปดกลีบ เราก็จะถักแบบนี้ละค่ะ แบบเดิมแบบนี้อีกหกกลีบนะคะ ให้ครบ เราก็จะได้เป็นดอกแปดกลีบนะคะ ตอนนี้เราถึงเรียกว่าแถวที่สามนะคะ เพียงแต่แถวที่สามของเราเนี่ย ชั้นที่สามของเรามีอยู่สองแถวซ้อนกันนะคะ ถักอีกหกหลักค่ะ ให้ครบเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะได้เป็นแบบนี้นะคะ สวยงามนะคะ แต่ว่าเวลาของเราหมดนะ เราก็จะต่อในครั้งต่อไปค่ะ อี พี ที่สองนะคะ สวัสดีค่ะ